โลหะกว้าง 2 เซนติเมตร ยาว 6.5 เซนติเมตร ปลายทั้งสองข้างเป็นรูปสมอเดี่ยว พันด้วยเชือก สายสมอล้อมรอบ ภายในเป็นรูปพื้นท้องทะเลและฟ้า มีเมฆกับรูปภูเขาและหน้าผาอยู่ระหว่างพื้นทะเลกับสมอเดี่ยว ตรงกลางมีเครื่องหมายครุฑเหยียบโลก และมีแผนที่ประเทศไทย นี่คือเครื่องหมายที่ใช้ประดับบนอกของผู้สำเร็จหลักสูตรการรบพิเศษ แขนงการลาดตระเวนสะเทินน้ำสะเทินบกและจู่โจม Amphibious Reconnaissance and Raid จากหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือ หรือที่เรียกกันว่า รีคอน แรกเริ่มของหลักสูตรการรบพิเศษของทหารนาวิกโยธินที่มีนายทหารจำนวนเพียง 20 นายเข้ารับการฝึกศึกษาเมื่อพุทธศักราช 2505 ท่ามกลางความขัดแย้งด้านความคิดทางการเมืองของโลกในขณะนั้น กองทัพเรือมีนโยบายที่จะผลิตนายทหารสัญญาบัตรและนายทหารประทวน ให้สามารถปฏิบัติการรบนอกแบบในทุกสภาพภูมิประเทศ ตั้งแต่ในทะเล ชายฝั่งทะเล จนถึงป่าและภูเขา
ในช่วงประมาณปี 05 05 เนี่ยก็มี หน่วยฝึกเคลื่อนที่ของสหรัฐ เรียกว่า Landing Force Training Unit LFTU ของสหรัฐเนี่ยทางภาคแปซิฟิกเนี่ยมาฝึกให้เรา ฝึกการลาดตระเวนสะเทินน้ำสะเทินบก
ตั้งแต่ปี 03 04 05 นะฮะ มีนายทหาร รวมทั้งหมดประมาณ 34 ท่านนะฮะ มารับการฝึกเป็นรุ่นแรกรุ่นทดลองฝึก
แล้วครูมี3คนครั้งแรก มีครู มี อดีต เพื่อนครูก็จุมพลหงทอง แล้วก็วิสุทธิพิทักษ์เขต เนี่ย3คนเนี่ยเป็นครูฝึก รุ่นแรกเลย รุ่นแรกเลย ไม่ได้รับได้นอนกันนะคนหนึ่งเป็นหัวหน้าข้าศึกคนมุต คนหนึ่งเป็น ผู้ให้ปัญหา คนหนึ่งเป็น observer เพราะนั้นก็หมุนกันอยู่เงี้ย
วันนี้ที่โรงเรียนทหารนาวิกโยธิน ศูนย์การฝึกหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี
สถานที่แห่งนี้ ต้อนรับ ผู้ที่มีความเข้มแข็งทั้งร่างกาย และจิตใจ
ผู้เข้ารับการฝึกศึกษาจำนวน 79 นาย อันประกอบด้วยนายทหารสัญญาบัตร นายทหารประทวนจาก3เหล่าทัพ และข้าราชการตำรวจเข้ารายงานตัว นับจากนี้ไปอีก 13 สัปดาห์ พวกเขาจะปราศจากยศ มีเพียงรหัสหมายเลขเท่านั้น และการต้อนรับในวันแรกได้เริ่มต้นขึ้น
ในการฝึกรบพิเศษ แขนงการลาดตระเวนสะเทินน้ำสะเทินบก และจู่โจมนาวิกโยธินนะครับผมจะขอเรียกสั้นๆว่าหลักสูตรรีคอนนะครับซึ่งเป็นที่รู้จักกันในกองทัพเรือ แล้วก็ในหลายๆเหล่าทัพตลอดจนบุคคลทั่วๆไปก็จะเรียกกันว่าหลักสูตรรีคอนนะครับ วัตถุประสงค์